สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเนาะตอนนี้เฮาก็ มา เล่นบ้านพลทันพี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊กชวนมาเบิ่งหมักหมี่ว่าซั่นหมักหมี่หลายว่าซั่น อันนี้ก็เป็นแบบว่า เอื้อยหักเนาะอยู่บ้านพลทันพี่น้อง เฮาก็เลยมานำเพิ่น หมักหมี่หลายหลายพี่น้องเอ้ย มีหลายอะไรรอ อันนี้เป็นต้นหมากมี่เนาะพี่น้อง ต้นหมากมี่ มีต้นหมากมี่แล้วก็ อยู่ข้างห้องเฮียนเนาะนี่ ห้องเฮียนบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่หลังใหญ่ๆคิดว่ามีแต่เฮือนเฮาก่อหน้าก่อหลังก่อข้างสี่ด้านพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแล้วบ่ได้อึดพี่น้อง ก่อสี่ด้าน หลายคนก็บอกว่าบ่ดี หลายได้ยินแว่วๆหลายคนก็บอกว่าเออเฮือนห้ามโลงว่าซั่นพี่น้อง แล้วเฮาจะให้มาเบิ่งได้เนาะ บ่ได้อึดเฮือนก่อนสี่ด้านพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกลงมาแล้ว ป้าพี่น้องเอ้ย มักมี
ของเอื้อใบก็บ่อยู่
ต้นบักใหญ่เนาะ
อีแม่ว่าถ้ากกข้างในก็ ลุกอยู่ได้แล้วล่ะ
แดดแห้งพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มากับแม่น้องกิ๊ก
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
ไปตาสิสุกไว้อยู่บ่ ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย มีเบี้ยมันอยู่บ่ พี่น้องโพดโพดกเรียรอ
มาซื้อหมักมี่พี่น้องมื้อนี้
ต้นบากใหญ่เฮ็ดกำหำ
กำหำบ่แม่นอันนั้นเด้อ
<laughs> กำหำ กำหำได้บ่แม่นกำหำ โพดโพดหมักมี่พี่น้องเอ้ยต้นเตี้ยๆนั่นก็เป็น ต้นเตี้ยๆนั่นก็ดกอะเรียรอ ตู้อันโตนอยู่เทิงแสงแดดแฮง
ดกแท้เนาะ
ดกอะลี
ว่ามูลเฮือนลามีอยู่บ่เนาะ นี่ ลามาขายอยู่ เฮาไปอยากไปโพนทัน เออ เฮาไปอยากไปนาคำ
ป้า เออ เออนุด เออนุด
พี่น้อง เบิ่งนำกันนะพี่น้อง ป้า จะบ่แม่นห้างมิมซะบ่นะ กระดอกกระ
ปานหังมิมเนาะ
เนาะ ดก
โพดอะไร กำห่ำ
ต้นนี่บ่จักแล้วว่าดก
ดกอะลีอะลอ แม่ใหญ่สีแล้วว่ามักหมากมี้
ขายนั่น ตลาดจะมากน้อยนะ เราไปขายนี่
หมากมี้พี่น้อง โพดโพว่าดกอะลีอะลอ อันนี้สิเป็นสวนเนาะ สวนเพิ่นปลูกมีกอหน่อไม้นำ
เจ้าน่ะเบิดผักอะ บ่มาเอามาขายน่ะกว่าจะหน่วย เพิ่นได้มา ไปไป เบิดผักแล้ว
บอกใบสองมา
ไปมา เอามา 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 มีแต่ว่าสิเอาเลย
หมากมี้ ปานว่าปานสิกินเบิดนี่
ของเจ้าน่ะต่อยลงเมื่อวานนี่
บ่เอ้ยติง เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดก็ปลูกนี่นั่น เอาในมันปลูกบ่
เมื่อละกะเด้อ
เฮ็ดแนวใด เอาเปลือกออกก่อนหรือแนวใด
เออ มันก็เป็นในล้วนๆ
เอาแต่ในล้วนๆเลยบ่
เอ้ย เฮากินแล้วนั่น
เอาพังลงโลดบ่ เออ
ว่ามันก่อน
ป้าใส่ถุงยางเนาะ
แนวนั้นก็ขึ้นโลด
แดง
เออ
ได้ขึ้นก็ได้ อามสำเนียงคันบ่มีมดแดง
ขึ้นได้หั้นแหล้ว คันมันบ่มีมดแดง
มดแดงหลาย
อันนี้มันมดแดงหลาย
มีแต่กกนั่นก็กก
ลงมาเบิดพวงแล้วล่ะโย
ตายอยู่บนนั้น บนมันใหญ่เห็นบนโคน
กกใหญ่นี่เนาะ กกมันนี่
มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหมากมี่พี่น้องเอ้ย หมากมี่สดๆ คาต้น
ปลามาหน่วยหนึ่ง
สดๆ จากต้นเลยพี่น้อง
แม่ออนมันบ่มีบ่ไม่ใช่
เอาใหม่เมื่อวานมัน
อะไร
อืม
เอาสนใจนี่แหละเพิ่นไปว่าสมาพังเพิ่นว่า
ไม่กูนั่งขั้นเอาว่าสิไปต้มเห็ดเป็นแผ่นว่ะเสียดายมันเพิ่นเจียวให้งัว
นี่สงสัยจะได้ขึ้นแล้วล่ะ
เอาได้มันไปถูกเนาะ ตัวมันเละค่ะ บ่แม่ออน
ฮะ
ไม่แส่ไม่ใช่จ้าหน่ะมีบ่
มายืนเบิ่งหมักมี่สิตก ว่ามันสิตกจากหมากหรือว่าสิตกเป็นพวง
มันเป็นวีอยู่เนาะมันจักมันแนวใดมันเป็นแนวใด
ไปเอาเข้าไปเหอะไม่ใช่ง่ายอยู่
ต่อย
มันก็ยากอยู่แต่ว่ามันน้อยเขา
ถ้าเบิ่งพี่น้อง ลงมาเบิดนี่ตายเลย แม่น้องกิ๊กต้องเมาเลยแหละคันลงเบิด บ่ได้มีแต่หมักมี่พี่น้อง
ม่วง
หมักม่วงก็เต็มเลย
มะขามเตี้ยจังหวะมะขามหวาน
ต้นมะขามเตี้ยนี่จังใส่มะขามหวานเพิ่น มะม่วงปีนี้อยู่ไสกระดก ยามหน้าคือสิลายเนาะหน่อไม้นี่เนาะ
กินตลอด
นี่นะกอหน่อไม้ไปอีกนี่นะ
นั่นแหละอย่างว่ายามหน้าคือสิลายนี่
กอหน่อไม้
มากเดียวบ่
เต็มเลย
มาเอาบ่ได้ เออมึงแทงไปเห็น
เอ้ามันชุกเลย
<laughs>
ลุกกระเท้าคอก็เห็นมัน
เออหมากมันสุกแล้วมันสีแดงๆนี่บ่เรือใด
งามกับมีบ่ โอ้
เออ
ไม่ใช่เบิ่ง
ที่มันยังเขียวๆนี่เด้
ดงมันอยู่ในนี่นั่นแหละ
ปลูกหลายปีบ่นี่
ของเต่าทุแลจะกิน
<laughs>
ไม่กินมังนี่
บ่แม่นเป็น10 ปีผู้บ่
ปลูกมาจนตายปะ
ปาโธ่ เพื่อจะได้กินพี่น้องเลย สมว่าเพิ่นขายแพงอะไรพี่น้อง อันนี้ก็ จักแม่น้องกิ๊กสิซื้อเท่าใดเนาะยังบ่ฮู้ เบิ่งไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีหมักมี่ก็เลยอยาก น้องนัดก็มานำแม่น้องกิ๊กซื้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ก็เอา ตกแล้วหมากที่สอง
แต่นี่นะบ่ได้
ปาโธ
แบบมีเลยนั่นน่ะแบบมันมีเลย ไม่ได้ยาก
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าหมักมี่สุกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กินก็ยังหอมเลย
หอม
บ่ได้กินก็หอมแล้วหมักมี่นะ
ส่งกลิ่นไก่เนาะ
ส่งกลิ่นไก่อะไร
เมื่อก็กิน
บวมเลยนี่นะ
ป้าเมื่อกินได้เลยแล้วนี่เนาะ
กินได้กินได้
โอ้ยหอมหอม
ที่ซองเลยพี่น้อง
อีหนูอีหนูเอาเมื่อให้พ่อแม่เลย
ยางเด้ออีหนูยาง เออ
หมักมี่พี่น้อง
พอเฮาหมักหมักได้นี่
เฮาบ่เคยเห็นตามต้นมันจะเถื่อเนาะเห็นแต่เพิ่นเอาไปขาย
เออ
อยู่อัน ยวนเคยไปตลาดดงนะเคยแต่ไปถามแต่ว่ามันแพงแพงกระดอกเขาก็เลยบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
มันผนวยใหญ่จนสำทาง
แต่ แม่นแต่กับราคากับแพงเกินเนาะจนสิแบบว่า400
อ่ะ
500เขาก็
อ่ะ
บ่กล้าซื้อพี่น้องอันนี้ก็เลยมาขอซื้อน้ำเพิ่นแต่จักเพิ่นสิคิดให้เท่าใดเขาก็ยังบ่ฮู้เนาะแม่น้องกิ๊กดอกซื้อนะพี่น้องเฮาก็มาน้ำเพิ่นซื่อ
อ่ะ อ่ะ โอ้ยเฮาบ่มีหยังหลายเฮาก็ซื้อเล็กๆน้อยๆ
พี่น้องเฮาก็มาถือซอยเพิ่นเพิ่นให้จักหน่อยเฮาก็เอาดอกพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ดอกหน่วยหนึ่ง เพิ่งในน้องนัดเมาเฮาสองหน่วยพี่น้อง
สองหน่วยเลยพี่น้องเอ้ยกกหวังมีเพิ่นหลายหลายพี่น้องพี่น้อง
กกมังมีมะขามเพิ่นดุ
ต้นแต่เตี้ยต้นอะไรยังลายแม่น
ต่างกับเฮาหลายเนาะ
บ่เพิ่นว่ามีสวนเนาะ
เพิ่นมีเดิน
เพิ่นมีเดินมีสวนปลูกเฮาก็สิเอา เริ่มปลูกต้นไม้แล้วแหละพี่น้องว่าตอนนี้อยากได้เบี้ยลำไยเพราะว่าอยากได้ห่มหน้าเฮือนเนาะ อยากได้เบี้ยลำไยค่ะพ่อก็อยากได้อยู่
ต้องซื้อเป็นเบี้ยเด้อ
เฮ็ดห่มหน้าเฮือน
ซื้อลำไยน่ะต้องซื้อเป็นกกหั่นเด้คันเฮากะเองน่ะจ้ะมันบ่ได้กินง่าย
โอ้ยเฮากล้าเองนะเฮากล้าแต่น้อยแต่ได้มากพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้จ้าเทื่อ
เออ
เบี้ยละ
เขาซื้อเป็นเบี้ย
แม่น
ก้อยเป็ด
เบี้ยลำไยเบี้ยละหมดเบี้ยอะไรยังเฮาเคยกล้ามาเบิดแหละบ่เคยได้จักเทื่อ
มาซื้อหมักมี่เนาะมื้อนี้นะ แม่เฒ่าซีแล้วบ่มักหมักมี่ก็ได้ซื้อแล้วพี่น้อง
พอยางมันติด
บ่มักก็ได้กินได้ซื้อเลยมื้อนี้ มาเมาพี่น้องมาเมา
ให้พี่น้องมาเบิ่งดูพี่พี่พี่ พี่น้อง เมาหมักมี่พี่น้อง มื้อนี้มาเมาหมักมี่เนาะ
พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง
ถ่ายรูปให้แน่
น่ากินอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย
หมักมี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พอแล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาหมักมี่ใส่กระสอบเนาะ หมักมี่ก็มีหน่วยสุกหน่วยยังบ่สุกนำพี่น้องเอามาบ่ม
ถ้าเสียเมื่อใด
จักเสียเมื่อใดเลยบ่
เอาอีกบ่
พี่น้องได้แล้วจักจะเอาเมื่อไว้เลยบ่ <laughs> อันนี้จักหมาก่อนนะ
เอาอีกบ่สิเมื่อมาให้ อันนั้น ห้าอันสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดหมาก
เจ็ดหมาก120,000พี่น้อง เป็นเงินบาทกะ
นี่แหละเอามือให้
100,000กะเท่าไหร่
เอาให้เราเอามือ
400บ่ประมาณ400กว่าเนาะ
ให้ยาเจ้า ไม่ได้ให้ยาแล้วให้เรานี่แล้วแล้ว
มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ ไปติดตามตอนต่อไปสบายดี